ลุงหน้าพรหมจรรย์ฉงนฉีกค่ะ
โอ้โห
ตามหาเจอยังคะลุง
โอ้โห ผมเอาจันชะงนฉีก
กุ้งโดนัทของมึงอ่ะผมรู้ละลุงหน้าเหมือนไร
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนหี
อืม
แก๊ง
เป็นอะไร
แก๊งคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ
จะหลุดข่าวบ้าค่ำ
อืม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ไม่ใช่ค่ะ
อุ้ยมันมาแล้วค่ะมากันครบเลยค่ะคืนนี้เก็บยอดหวานหวานเลยค่ะ ไลฟ์ประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งเหรอครับ ลีลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ประกาศเป็นรางวัลกินแบ่งนะครับวันนี้จะมาเอาตัวรอดนะครับสวัสดีอ่าคนดูย้อนหลังด้วยนะครับหวังว่าไลฟ์นี้นะครับ
สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทรับยอดแห่งประเทศไทย ลงไลฟ์ตอนไหนครับ
<laughs> ยังไม่ลงครับเพิ่งขึ้นนะครับนะฮะใจเย็นนะใจเย็นนะครับนะฮะใจเย็นนะครับวันนี้นะครับเราจะ
มาสักทีนะลูกอีสันดาน
เอา
อันนี้เมืองแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลอกเงินยายนุชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลอกเงินตามิตร
ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
เอาละครับมันมาอีกแล้วครับ
วันนี้นะครับเสียงโอเคไหมเสียงโดเนทโอเคไหม <laughs> นะครับไม่ใช่แปดแปดนะครับไม่ได้ไป
นะนะวันนี้สองชั่วโมงโต๊ะสอง
ไม่ใช่ครับ
พิพากษาใครครับ
กูไม่เล่นกับมึงนะไอ้เนี่ย นะครับวันนี้จะมาเอาตัวรอดกันแบบจริงจังนะฮะเล่นให้คนดูดู
กูรู้มันเป็นแผนเอาโต๊ะมาวางให้สแกนไม่ได้
ไม่ใช่น้องไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็นวางแบบนี้มันไม่เห็นนะครับต้องวางแบบนี้นะครับ
ไม่ลงทุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนัทกุ้งจ๋าหนีค่าทำไมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสมปองโลงเย็น
อ่ากุ้งโดนัทอ่ะ กุ้งโดนัทเออยู่ไหนอ่ะ
ไม่ลงทุน
ไม่ลงพ่อมึงอ่ะเนี่ยไม่ต้องลงทุนเลยเนี่ยขนาดนี้ไม่ลงทุนไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว นะครับก็หวัดดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับไม่ได้หวัดดีหรอก
เปิดธุรกิจร้านเกมหรอครับ
น้องกูไม่ได้เปิดธุรกิจร้านเกมนะครับวันนี้จะเอามาเอาตัวรอดไง
ทำไมพระสังทำจังต้องตามหาพระไตรปิฎกด้วยครับ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน้องเออเขาเคยตามหาม้านินมังกรแล้วคนละแมตช์ไงเออ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทันแอดมินสาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรมแรงงานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก๊งคอลเซ็นเตอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีทีมงานเพื่อโม้ว่ากูมีทีมงานแล้วโวย
เออ ใช่ใช่
Activate Windows ได้ไหมครับ
มัน active ไม่ได้ครับน้องลุงเอครับ ผมไปตกปลา
หลับมาครบเลยเมืองคอลเซ็นเตอร์ฟูลซิสเต็มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแคมหมีกูเพลีย
เกิดเงียบ เกิด พันโทษมึงถึงมีอารมณ์กับเบ็ดมึงคนเหี้ยอะไรเนี่ย
อันนั้นยูจิอันนี้ยูเหม็นเปรี้ยว
ไม่ใช่ยูเหม็นเปรี้ยวนะครับนะฮะ
คอลเซ็นเตอร์แปดสิบแปดส่งตรงจากปอยเปต
โอ๊ยแหล่งเลย
น้องงอดีดี
ตรวจสลากให้ด้วยครับ
น้องกูไม่ได้กองสลากน้อง กูไม่ได้กองสลากมึงคนดีๆก่อนที่เออ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนำโดยไอ้ไฟหัวไส้หนมเบื้อง
มึงไงหัวหนมเบื้องไอ้เหี้ยมึงหัวไส้หนมเบื้อง
ไม่คิดจะลงทุนไรเลย ไอ้สมองวันหน้าเบ้ความฉลาด
ไม่ เสียงเสียงโอเคไหม
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมออฟฟิศเขมรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ้าของเว็บแปดสิบแปดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขมรประกันภัย
น้อง คำเห็นประกันภัยครับ
วันนี้ท่านสสทั้งสองมาอภิปรายเรื่องเอเลี่ยนสปีชีส์ตัวเหม็นเปรี้ยวหรอครับ
น้องเขาไม่ได้อธิบายกูไม่ใช่เอเลี่ยนเหม็นเปรี้ยวอีเหี้ย เออ
ถ้ามึงจะมาขนาดนี้เอาตังกูไปเถอะเปิดเป็นบริษัทเลยไอเสียด
ไอเสียดมึงไอเสียด
ลุงสปอน
ฮะ
โอ้โหปอยเปตชัดชัดคอลเซ็นเตอร์ชัดชัดออกอากาศได้หรอครับ
สปอน ไม่ใช่ครับไม่ได้คอลเซ็นเตอร์น้อง
จังหวะนี้แหละครับใครจะโดก็โดตอนนี้มันขำทุกโดโอกาสขำติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กอบโกยครับกอบโกยเวลานี้ งื้อ
งื้อเหี้ยอะไรน้องกูจะ โอกาสขำติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องมึงดูดิเออไม่ใช่ยี่สิบขำทุกโดนะครับ
ยาบาวายังรักไม่ยาฟา
พูดทำไม
งพูดทำไม เมื่อเธอต้องเลือกเขา
เขา
อยู่แล้วชูเต้นหาพ่อ
อยู่แล้วฉันเข้าใจ เอา
ขอบคุณที่ขยับโปรดักต์กรูมาใกล้ๆสักที น้องน้องน้องวันนี้ลุงไม่ค่อยมีเสียงเลยลงไวหน่อยนะไม่ไหวจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิเวอร์พูลห้าพอ
มีครับวันนี้เสียงเต็มครับ นะครับ เอาไหมวันนี้พอบอลเตะดูบอลกันต่อ
อันนี้มูลนิธิเปิดรับบริจาคโดนัทกุ้งเหรอครับ
ไม่ใช่มูลนิธิบริจาคโดนัทกุ้งครับน้องเอ่อบอลเตะไหลดูบอลกันต่อ
สวัสดีครับติดต่อเปลี่ยนแพ็กเกจครับขอห้ากรัมแรงๆครับเปิดเพลงยอดกับเมียอยู่เพลงดับเซ็ง
มาน้องคนละคนละนี้นะครับถ้าเอากดไลค์มาก่อน
โสดครับเหล้าก็กินบุหรี่ก็ดูดมาก็สูบพอดีดก็นั่งปั่นสล็อตพอเงินหมดก็ทักไปยืมคนอื่น
อ่า ให้พ่อมึงจีบมึงนะถ้าอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ
เต่งยูจิได้งัวหัวเมนหมา
มึงเลย
ลุงเอ double touch สปอนโชว์หน่อยครับ
น้องไม่เอาไม่เอามึงอย่าให้ไปเตะสปอนเดี๋ยวเขาฟ้องกูอีเหี้ยเพราะอย่างนี้มึงจ่ายให้กูไหม เออ
จะทำหัวแดงทำไมไม่บอกครับลุงเดี๋ยวกูตีให้เลือดเองไอสันดาน
เอาทำไมอ่ะ ไม่ใช่ครับมึงอย่านักเลงกับกูครับ
วันนี้จะตามหาเด็กหรอครับ
ใช่ครับ
ก็เจอแล้วนี่ครับเสื้อขาวด้านหลังเตี้ยเตี้ยไซส์ตัวเนอร์เซอรี่เลยนี่ครับ
ไหนอ่ะ โอ้โหตัวเนอร์เซอรี่
วันนี้ไปพาตามิดออกจากป่าหรอครับ
น้อง กูไม่ต้องตามหาแล้วกูเจอแล้วตัวเนอร์เซอรี่เลยตัวนี้ นะครับ สวัสดี
น้าเอครับน้าเอครับเมื่อวานนาน่าจะไลฟ์ทดสอบระบบไฟฟ้าลัดวงจรนะครับน่าจะได้สานฝันที่อยากเป็นโกสไรเดอร์
ครับ อืม เนี่ยกูไม่อยากเป็นโกสไรเดอร์น้องนะครับ
เบียวร้านเกมเอาไปยี่สิบ
มึงเนี่ยมึงอย่าเทศทำหลอกคนดูเดี๋ยวคนดูบอกเมินห้าร้อยยี่สิบอีกเหี้ยมึงจะปั่นไปเรื่อยนาย เออ
วันนี้ call center เต็มระบบเลยนะปิดด่านปอยเปรตเปิดด่านศาลายา ดี เอส ไอ is watching
น้องไม่ใช่กูไม่ได้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาเอาดีๆ
สุดยอดมากเลยค่ะดีใจกับการเปิดเว็บ เอ แปด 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 วันแรกด้วยนะคะหนูพร้อมเล่นค่ะ
มึงเอาดีๆนี่เดี๋ยวตำรวจจับกูน้อง
เบื้องหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ศาลายา
ไม่ ไม่ได้คอลเซ็นเตอร์ศาลายาน้องมึงเอากันดีๆเธอตำรวจจะจับกู
ลุงหมากระเป๋าฟันเหลืองครับยิ้มหน่อยครับผมจะรับพรกับพระในปากลุงครับ
โอ้โห <laughs> อีกไม่นานสการเลยนะ <laughs> ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะ
ทำบัตรประชาชนติดต่อคนไหนครับพอดีบัตรหมดอายุ
น้องกูไม่ได้มาเปิดกูไม่ได้เปิดอำเภอยิ้มน้อง
อีตาโดมิดยูนุสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดนัทกุ้งที่หายไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก๊งสามบ้าทารับยอด
ไม่ใช่ครับ
หมายสี่เหลี่ยมพิกัดรับปอยเปรตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกันจอมพลังช่วยสู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแดกเงินผู้เท่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ แปดสิบแปด
น้องมึงเอาดีๆมึงออกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อนดิน้อง
แดงเหมือนหัวคู่เหวยไว้ไว้ไว้ผมเลยครับ
น้องมึงเอากันดีๆนะครับ
ใครก็ได้ส่งหัวแดงไปกัมพูชาที
ใครวะหัวแดงกัมพูชา กูเหรอกูเหรอ
ลุงเอครับเชลดอนตอนนั่งเก้าอี้เท้าติดพื้นไหมครับ
ก็นั่งได้อยู่นะ
ไม่ติด ไม่ติด
ดูครั้งแรกหลังจากตามไลฟ์มานานลุงเอบิดติ่งมากอีซัดรอดูทุกวัน
เฮ้ย ขอบคุณมากนะครับวันนี้ตามมิตร
สเต็ปต่อไปก็จะน่าเกลียดหรือเปล่าน่าเกลียดไหมถ้าจะกินข้าวก่อนจัดไปเคเอฟซีแกงเขียวหวานจุกจุก
น้องน้องน้องเอาดีๆลุงอีไม่ได้มาเปิดทำบัตรประชาชนน้อง กูไม่ได้มาเปิดสำนักงาน
แอดมินข้างหลังมีไว้ทำครัวเยอะไรครับทักไปเป็นชั่วโมงแล้วฝากเงินไม่เข้าเนี่ย
น้องน้องมึงเอาดีๆดิมึงเอากันดีๆดิเฮีย
ฝากข้อคิดดีๆให้ทุกคนไฟไหม้ยังเหลือบ้านติดไอ้แก่หัวข่วยไม่เหลือเอี้ยอะไรเลย
กูว่าจนจนได้อ่ะ น้องมึงเอาดีๆเถอะนะกูขอละ
อันนี้คอลเซ็นเตอร์เขมรปะครับ
น้องมึงเอาดีๆเดี๋ยวเขาเข้าใจกูผิดจริงๆนะไอ้เฮียเดี๋ยวเขามาโดนโรยบ้านกูไอ้สัตว์เอาดีๆดิ
โอ้โหมาคนเดียวก็แทบแทกกระดานกินอยู่แล้วนี่เล่นมากันสามคนกูไม่หากินดินกินทรายเลยหรอครับ
น้องมึงไม่ใช่ปวกนะครับไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ
เป็นพระเอกอนิเมะไม่รุ่งมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดีกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรัฐบาลจัดการด่วนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่ไงฐานใหญ่
น้องไม่ได้ฐานใหญ่
น้องน้ำแข็งโตสาม
มึงดูยังไงเป็นบ่อยน้อง
มึงมาขึ้นไลฟ์เฮียอะไรตอนกูขับรถวะเนี่ยเจอแบบนี้อีกสักพักกูจะขับรถไปทับหัวปอมึงแหละวันนี้
ทับหัวปอมึงเถอะเด็กเป็ดเอาไม่เอา
เดี๋ยวนี้เอาหมาแคระมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเหรอคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำกันเป็นทีมงานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมดเยอะอีกแล้ว
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ได้ทำเป็นทีมงานนะครับนะฮะ
ลุงเอเคยเดินเดินอยู่ริมถนนแล้วเกิดหิวข้าวเลยลงไปวิ่งไล่ขวิดรถที่ผ่านไปมาบนถนนไหมครับ
อ่ะ น้อง กูไม่ใช่หมานะครับไว้ไล่ขวิดรถนะครับ
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด
ขอบคุณสองร้อยด้วยนะครับ
กดจุดสองสองกลางหัวพ่อมึงเลยนะครับ
อืมเข้ามาแล้วก็กดไลค์ด้วยลุงเอขออนุญาตหวัดดีก่อน
ขอโทษน้องๆด้วยนะครับที่เมื่อวานบิดพอดีพี่ต้องไปศึกษางานจากวุ้นเส้น
เมื่อวานกูไม่ได้ไปศึกษางานมานะครับน้องนะฮะ
เอ แปดสิบแปด ลงทุนฝากถอนเอปอยเปรตงือ
มึงเอาดีๆที่มึงอันนี้มันเหมือนอยู่ด้วยน้องมันยิ่งเหมือนอยู่เนี่ยเออ
นะเอครับ
ครับ
ขอให้เชลดอนรีวิวยุงภายในห้องหน่อยครับ
อาเชรอนรีวิวยุงในห้องหน่อยครับ คิดไม่ทันนะครับ นะครับนั่งหลับอยู่นะครับนะฮะ
ฟันเหลืองมะรึงเคืองหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งยูจิได้อุนจิ
อืม นั่นแหละรีวิวยุงใน
เอาล่ะค่ะมันหายไปหนึ่งวันแต่มันวางแผนมาดีค่ะยกพวกมาเยอะๆเอาใจจะได้ไม่โดนด่าค่ะว้าว
ไม่ใช่ยกพวกมาเยอะๆเอาใจครับ
ป้าข้างบ้านถามผมว่าทำงานอะไรอ่ะผมเลยตอบไปว่าผมเป็นนักลงทุนแถวโซนยุโรปแมนยูต่อลูกหนึ่ง
อ่า น้องไม่เอาดีๆขอบคุณสมเด็จน้องวุนเซน
อี
มึงดูแล้ววุนเซนส่ง super chat เนี่ยมาดูงานเนี่ย มึงดูเนี่ย วุนเซนมาเช็คงานเนี่ยมึงดูดี
ลุงเอครับวิธีอัดคลิปให้มียอดดูหลายสี่ล้านคือไปอัดหน้าพ่อมีซะ
ครับ คือ อัดหน้าพ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยกูก็จะฟังไปเถอะ
กำลังช่วยงานพรรคเพื่อไทยในการแฮ็กข้อมูลฝ่ายตรงข้ามหรอครับลุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอรักเพื่อไทย
น้องรักเพื่อไทยพ่อมึงเถอะ
ย่าทำข่อยย่าทำข่อยย่าทำข่อยอาอาอาเซลเซลเซลเอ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 าเอาเอาพอสามทุ่มขอโทษครับน้องๆเดี๋ยวลุงลงไปเปลี่ยนซื่อเดี๋ยวขึ้นใหม่สรุปบิดหาย
นะครับหวัดดีก่อน ไม่ ไม่บิดถ้าทุกคนกดไลค์มาอ่ะให้ถึง ห้าพันภายในห้านาที
ขอกำลังใจหน่อยครับผมเลียหยีแทบเป็นโรคไตเธอบอกหัวใจไม่ได้อยู่ที่ผมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่คมแต่เงียน
ไม่บิด สัญญาว่า สัญญาว่า เดี๋ยวจะไปเปิด แอล ที วี จอใหญ่มาเปิดดูบอลตรงนี้เลย
กงยูหรือกงเต็ก
ไม่ได้กงยูหรือกงเต็กเอาไม่เอาอ่ะกดไลค์มาเดี๋ยวลุงเอจะอยู่บอลดูบอลอาร์เซนอลลิเวอร์พูลยาวๆกันมาเดือดกันเลย
ก่อนลิเวอร์พูลจะเตะคืนนี้มี
อ่ะ
challenge ครับถ้าชนะรับสองร้อยเสมอรับหนึ่งร้อยแพ้ลุงเอคอสเป็นฟริมปง
ครับ เอา เดี๋ยวถ้ากูแพ้กูขอเป็นฟิปงให้
วันนี้เชฟหมึกแดงจะทำเมนูอะไรกินครับต้มแซ่บซีฟูหรอครับ
น้องกูไม่ได้เชฟหมึกแดงน้องไม่ได้เชฟหมึกแดงครับจังไรคนนี้
สองคนข้างหลังมีอะไรบอกผู้กองนะเดี๋ยวส่งสายสืบเข้าไปช่วยนะนิ่งๆไว้เป็นไปได้ล็อกหัวหน้ามันไว้
น้องกูไม่ได้จับตัวมาครับ
วันนี้ไปพาตามิดออกจากป่าหรอครับลุง
ให้พ่อมึงเถอะภารกิจพามิตรตามิตรออกจากป่าน้องเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เข้ามาแล้วกดอะไรกด report ไงไอคู่เหวย
สวัสดีฮิวน้อง
สวัสดีครับลุงผมแชร์ลงกลุ่มคนรักขาหนีบดำให้แล้วครับ
กลุ่มเฮียเลยคนรักขาหนีบดำนะครับ
สวัสดีไผ่ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กับกดติดตามให้อ้ายเรานำแน่เด้อพี่น้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครีเอเตอร์มือใหม่
เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณมากครับครีเอเตอร์มือใหม่ครับ
บิวทันเดอร์เอ็กเพรส
ไม่ใช่ทันเดเพน น้องกูไม่ได้เบียวทันเดอร์เอ็กเพรสน้องกูไม่ได้มาตั้งสำนักงาน
แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งนี้มีการบอกในในถึงความสำคัญของสปอนเซอร์โดย จี บี ที่หนึ่ง ออฟตุสที่สองและ I have ไอ ซี ยู ที่โหลเพราะไม่ขึ้นจอ
นี่นี่ขึ้นอยู่น้องนี่นี่นี่
ระบบไฟฟ้าซิงเกิลเฟสคือระบบไฟฟ้ากระแสสลับที่มีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่
ขอบคุณน้องมิลินด้วยนะคะน้องมิลินที่รักของพี่
สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ โวลต์
นะครับ
แอดในในสตอรี่ใครอะพี่สาวคนนั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่เอิญน่ารักมากเพิบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอคะบนนั้นยูจิหรืออุนจิ
มึงไอ้สัตว์ชมทุกคนชกยกเว้นกูนะไอ้เด็กเป็ด
พวกกูกดไลค์แล้วจะช่วยให้พ่อเมืองเป็นอมตะไหมวะถามหน่อยเถอะไอ้หน้าตุ่น
เนี่ยมึงปั๊มไลค์น้องห้าพันไลค์ปลอมเนี่ยกดถึงไวเนี่ยมึงปั๊ม
จะขึ้นสตรีมไลฟ์หน้าตอนไหนครับ
อืมกูเพิ่งขึ้นไลค์นี่มึงถามหาไลค์หน้าแล้ว
มีสุนัขแสนรู้อยู่ตัวหนึ่งมันชอบรอผมกลับจากโรงเรียนทุกวันวันนี้ผมไม่เห็นแล้วครับถูกยิง
เฮ้ย เป็นกำลังใจให้นะครับ
สำนักงานเขตปอยเปต
น้องไม่ใช่สำนักงานเขตปอยเปตนะครับ
เอมุงอ้วนเกินไปวะ พอดีมันจะบังชิวาว่าแครครับมองไม่เห็นเลยครับ
อืม มึงเป็นเหี้ยอะไรกับชิวาว่าแค่วะ
เบียวห้องธุรการโรงเรียนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหกฉากครับจาน
น้องกูไม่ได้มาเปิดโรงเรียนสอนนะครับนะครับ
เปิดบริษัทแทงบอลออนไลน์หรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสล็อตแตกแจกอึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอแยกหมา
มึงอะไรซอสแตกแจกอึ่งให้พ่อมึงเถอะซอสแตกแจกอึ่ง
เขาบอกว่าเวลาทำกิจกรรมกั้นสองคนให้ใส่ถุงแล้วจะปลอดภัยทำไมผมใส่ไปชกมวยแล้วผมยังโดนน็อกครับ
อ่ะ
ลุงเพิ่งแกะชุดออกจากถุงเหรอครับ
คนบ้านพ่อมึงใส่ถุงชกมวยนะครับ
ที่ลุงทำผมสีแดงคือจะสื่อว่าคิดถึงเสื้อแดงคิดถึงนายกแบบฟุตฟุตใช่ไหมครับลุงใจลุงได้ว่า
ใจมึงอะได้สัตว์แค่พอมาพูดเนี่ย
เว็บเอเย่นหรือตรงครับ
น้องมึงอย่าถามอย่างนี้ เออตรงสิเขายอดเขากูเต็มเต็มอ่ะ
แจ้งสอนอสารยาครับตอนนี้พบแก๊งเว็บ เอ แปดสิบแปด ครับมาจับด่วนเลยครับตอนนี้กำลังไลฟ์หลอกคนดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวชุดส่งมาแม่งมันไม่เนียนเนี่ย
นอนใส่เสื้อคุโรมิเอนอนกอดคุโรมิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาเรื่อง
ไอ อะไรอ่ะ
ลุงหน้าพรหมจรรย์ฉงนฉีกค่ะ
โอ้โห
ตามหาเจอยังคะลุง
โอ้โห ผมเอาจันชะงนฉีก
กุ้งโดนัทของมึงตามหาเจอหรือยังคะ
หน้าพ่อมึงเถยลุยเฮีย
อยากต่ออายุบัตรประชาชนต้องไปหาพนักงานคนไหนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอำเภอเยิม
โอ้โหดูมันเรียกกู แม่งผมมาจันชะงนฉีกกูจะรั่วเลยชื่อกู
อวยพรวันเกิดแฟมได้ไหมคะคนหล่อคนสวยทุกคนรักนะคะดีจังมีพระตั้งสามสิบสององค์ในปากให้พรวันเกิด
เฮ้ย Happy birthday นะชิบหายนะขอให้มึงมีความสุขมากๆนะ
สวัสดีครับพอดีผมกำลังจะทำหนังตอนนี้ได้ชื่อแล้วชื่อคือนอนคลุมโปรงในรูบงลุงเอ
ชื่อ อ่านอนคุมโปงในรูบงลุงเอรอรอติดตามกันนะครับ
สีฮมอยสวยจังเลยครับ
ไม่ใช่เสียมอยนะครับ
สิบอันดับ Moment ลุงเอที่ฉลาดที่สุดอันดับที่หนึ่งบาท
ไหน
อืม
ไม่มีเหรอ เอ้า
ประกาศจากด่วนอีเทคเปิดรับนักศึกษาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปมาช้าเต็มนะจ๊ะ
อ่า เต็มนะจ๊ะนะครับสวัสดีแคเวลนะครับ
แก๊งสามช่าหรือครับชะชะช่า
ไม่ได้แกล้งสามค่านะครับน้องนะครับ
ปาร์ตี้เกมมุมไบหัวใจโรตีเมื่อคืนสนุกมากเลยครับลุงเอ
ปาร์ตี้พ่อมึงเถอะเกมมุมไบหัวใจโรตีกูไม่เคยจัดน้อง นะครับ
กว่าจะมาได้นะไอหน้ามันเดวอต
อืม
จังไร
อีสัตว์
ไม่โกงไหมถือว่าโกงไหมถ้าถ้าถ้าซื้อถ้าซื้ออาชีพอะ
ติดต่อเอทำนมหน่อยค่ะชื่อสุรินทร์ผ่องอินทรีย์
อ่าอ่าไม่ได้เปิดอ่าอ่าคลินิกทำนะครับน้องไม่ได้เปิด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 คลินิกทำนะครับ
มุงคิดยังไงให้น้องด้อนนั่งฝั่งนั้นวะตัวก็เล็กสปอนเซอร์ก็บังโผล่แต่หัวกูนึกว่าหมากระเป๋า
อ่า มึงนั่งผิดมุมกันแล้วมันมองไม่เห็นในนี่
ลุงเอครับ
ไม่เห็นนะ
เอาเชลดอนมานั่งแบบนี้เดี๋ยวสโนไว้มีคนช่วยไม่ครบนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนแคระ
ครับ คืออะไรวะ โอ้
อุ้ยอะ
เออเออเออช่วยเออเออเออหนูเออเออด้วยค่ะเออเออเออหนูโดนรุมไอไอ
มึงเป็นอะไรเฮียอะไรกันเนี่ยน้องเอาดีๆน้องเอาดีๆครับ
เออ ตึงตึงตั้งตึงประกาศจากนายทะเบียนบัตรคิวที่สามเชิญที่ช่องหมายเลขสองครับ
เชิญมาที่สอง นะครับใครติดต่อนะครับ
รับพนักงานคอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินโดเพิ่มไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ แปดสิบแปด
โอ้เดี๋ยวโดนตำรวจจับจริงๆเนี่ย
แหมแหมแหมฉลาดนักนะคุณหนูเอมาไลฟ์วันที่เงินเดือนพวกออกยอดฉ่ำๆเลยอดีต
อ่าคิดถึงอยากดี
บอกให้คนด้านหลังถกกางเกงทีครับเสื้อขาวๆตัวเตี้ยเตี้ยหน้าเหมือนหมากระเป๋าแฟนคนต่างแยก
นะครับ นะฮะ อ่าเอายังไง
นี่แหละค่ะกลับมาแล้วค่ะบริษัทสูบเงินเด็กไม่จำกัดค่ะรับแบงค์เขียวยันแบงค์เทาค่ะ
อ่าคิดถึงอยากดีด
ลุงเอครับผมหนาวจังเลยครับพอดีอยู่หัวตารางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีซั่นนี้อีอารีนาขอนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบคเป็นรอง
อยากดีด อุ้ยหล่อเกิน อ่ะอยากดีดทำไง
ลุงเอเคยมีอารมณ์กับสายฉีดตุดไหมคะ
ครับ น้องมึงถามเฮียอะไรคนเฮียอะไรมีอารมณ์กับสายฉีดตูดเอออยากดีด
สภาพเหมือนร้านเกมมีใครสั่งเซตจักรพรรดิมานั่งกินหน้าคอมใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพม่าข้างหลังพูดไทยชัดๆหน่อย
ไม่มีครับเส้นจักรพรรดินะครับ อืม
แอดมินคะฝากเงินแล้วเงินไม่เข้าค่ะ
เดี๋ยวตำรวจจับกูจริงน้องมึงอย่าเอามึงพอเถอะไอ้เหี้ย มึงพอเถอะ
ลุงเอเมื่อวานผมขับแกร็บมีคนสั่งโดนัทกุ้งของโปรดผมผมลังเลว่าจะทำไงดีสุดท้ายผมแดกหมดเลยครับ
ครับ อาคิดถึง energy นะครับดูดไปเลยนะครับ
ลุงเอครับผมสงสัยครับปิกาจูทั้งสามสิบสองตัวในปากลุงเมื่อไรจะวิวัฒนาการเป็นสีส้มครับ
อ่าลุงเอไม่มีปากกาจูในปากนะครับนะฮะ
และนี่ก็คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมศูนย์ปฏิบัติการติดตามสถานการณ์การหลบหนีของโดนัทกุ้งในศาลายา
อืมทำ
เชฟวิลแมนมาใครจะไปเดินป่าเอาตาวรอดให้ไอเด้นะคริยา
ได้ครับ
ไปเลย
เฮ้ยขอบคุณเชฟวิลแมนด้วยนะครับนะ
เข้าไลฟ์มากูก็นึกว่าตั้งโต๊ะแถลงคู่มวยไรไอซัสมุงหัดลงติ๊กตอกก่อนสตรีมด้วยดีวะกูหาเรื่องแซวใหม่ทัน
เออมึงก็ใจเย็นๆค่อยหาเรื่องแซวน้อง
ว้าววันนี้มาครบเก่งยอดฉ่ำเลยนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ แปดสิบแปด ฝากจนหลอนยอดถอนไม่มีชิวาว่าเตี้ยขำอะไร
เอา
ไอ้เหี้ยแก่
มึงไงไอ้หนุ่มตายเลยไอ้สัตว์
สำนักงานบัญชาการกองกำลัง เอ แปดสิบแปด ใช่ไหมคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพเงินล้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวหน้าแก๊งน้ำแดง
ไม่ใช่หัวหน้าแก๊งน้ำแดงน้องเดี๋ยวตำรวจจับครับ
ลุงเอครับคืนนี้ปืนใหญ่ไฟพเนียงเจอกับนกลมอาบเลือดลุงคิดว่าใครจะชนะครับ
จะรั่วปืนใหญ่ไฟพเนียงที่อะไรน้อง
ที่ทำหัวแดงมาเพราะจะเยาะเย้ยอุ้งอิงกับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
มึงหาแต่เรื่องแบบกูเสี่ยงไปหมดเนี่ยง่วงหมดแล้วเนี่ย
ภาษาอังกฤษทะเลคืออะไร
ซี
ซีไงถูกต้อง มีอะไรต่อไหมนะ สีแม่มุงไง
เอาสีแม่มึงไทยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ย
ครับ
กูเคลี้ยงเลยจีบีเลยเดี๋ยวอะ
มันจะเป็นงูเขียวหางเครื่องไหมครับ
เออไอพ่อมึงเถอะงูเขียวหางเครื่องอะ
ฝากข้อคิดดีๆ
ดีๆครับ
ติดพนันยังมีได้เสีย
ถูกต้อง
แต่ติดไอ้กระบือพิการมีแต่เสียกับเสียคู่เอ๋ย เสือแมวมังกรตัวไหนบินได้ครับ
มังกรมังกร
เคครับลงมังกรหมดตัวเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสือมังกรเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ แปด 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 แก๊งจีนเทานี้ใช่ไหมครับฐานอยู่ที่คแม
น้องน้องกูไม่ได้แก๊งจีนเทามึงเอาดีๆ
วันนี้ลุงเอคอสเป็นที่ที่อุดตันในหัวตามิ
กูไม่กล้าเล่นเกมแล้วเนี่ยมึงที่พูดแต่ละอย่างน้องกูไม่ได้แก๊งจีนเทากัน
ลุงลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กับแอดมินช่วยจีบจ้วงแทงอวยพรวันเกิดได้ไหมครับ
ลุกยากนะครับน้องวันนี้ happy birthday น้องนะครับ
ดูไลฟ์ลุงมาสองสามวันติด
เฮ้ยเอาไม่เอา
เรื่องอะไรชอบปีนเสาไฟทิก
ตัวอะไรวะ
ทิกท็อกโคนันเจ้าหนูยอดนักสูบ
อ่าปีนเสาไฟนะครับเจ้าหนูยอดนักสูบ
ไปโดนใครตีแสกกระบาลมา
นะครับมึงนึกภาพโคนันกำลังปีนเสาไฟกำลังหลอนนะครับเจ้าหนูฉันคือเจ้าหนูยอดนักสูบ อย่างนี้เหรอ
ลุงเอครับลุงเอครับช่วยผมด้วยครับผมจมน้ำบวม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 
อยู่ดีๆมึงก็จมน้ำในไลฟ์กู
บวม
โอ้ยจะจะเล่นเกมแล้วพร้อมยัง
อยากรู้ว่าวันนั้นเชลดอนโดเนตแปดสิบแปดตัวจริงไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงือ อันนี้อิตาโดริยูจิวัยเกษียณเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
สี่เหลี่ยมที่ดอนน่ารักจัง
นะครับไม่ใช่อิตาโดริเอ่อวัยเกษียณนะครับนะฮะ
เชลดอนยืดคอหน่อยค่ะเตี้ยจนจีบีบังหมดแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชิวาว่าขาไม่มี
เอาขาขึ้นครับเอาขาขึ้น
ชีวาว่าขาไม่มี
ข่าวด่วนหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ศาลายาตั้งหมาปักนั่งตำแหน่งเลขาชี้ทำภายใต้กฎหมายคุ้มครองสัตว์
เฮ้ย น้อง น้องมาปักในขาพ่อมึงเถอะ
แฮเย็ดแม่กูนึกว่าเปิดร้านเกมอีลุงฉงนเด็กกาโป๊กับหมาชิวาว่ามานั่งสตรีมหลอกตังเด็ก
วันนี้เป็ดปักกิ่งโดนปืนแน่ ถ้าเอากดไลค์ก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวเล่น
ไอสาไปไหนละมุงรักแอดมินไม่เท่ากัน
กลับบ้าน
วันก่อนก็ให้มาดูไฟคนเดียวรักพนักงานไม่เท่ากันเจ้า
กลับบ้านครับกลับบ้านกลับบ้าน
ครับ
นายใจซาม
ใช่ครับใช่ครับน้องแป๊บนึงเดี๋ยวเอาปิดตรงนี้ดีกว่า
ถ้าคุณชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกันกับ เอ แปดสิบแปด ส่งตรงจากแฮฮุนเซนจำกัดมหาชน
น้องมึงเอาดีๆนี่เราคือทีมเดียวกันพ่อมึงเถอะ
หัดสกี้หรือหัดปี้อทรงนี้คนครั้งแรก
มึงไอ้พวกนี้ก็ที่หัวเราะไปอีกเหี้ยตำรวจรวบมึงไม่รู้เรื่องกันแหละ
อยากจะเป็นฮัสกี้
แล้ว
แต่เป็นได้แค่หมาวัดขี้เรือนหัดปรี
ไม่ไม่มึงเอาดีๆน้องไอ้นี่ที่หัวเราะมึงหัวเราะกันไปเถอะเดี๋ยวหัวเราะไม่ออก
ผมพลตำรวจโทเพลิงกัมปนาทตำรวจน้ำดีแห่งเมืองพลกำลังนำกำลังไปจับพวกคุณข้อหาส่องสุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์
น้องกูไม่ได้ซ่องสุมนะครับนะครับน้องน้อง
ดีลุงหัวเมนลิงที่เผลอเต็ดปาดปาดครับเคยอยู่ในวีเอาแท่งน่ารักยัดแอหรือครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสัตว์เหลือ
มึงเลยหัวเมนลิงไอ้เหี้ยมึงนั่นแหละ ไอเด็กเป็ดคนเหี้ยอะไรหัวเมนลิงมึงพูดไปด้วย
ฤดูกาลไหนใครๆก็เชียร์บอลเพราะเชียร์แล้วรวยรวยรวย
น้องเอาดๆดิ
ขอีทีเด็ดหงแดงทีครับลุงเอ
น้องน้องน้องไม่มีทีเด็ดหงแดงครับ
ลุงเอเคิร์ฟสอนทำเรือไวกิ้งจากกล้วยปิ้งยายสำอางหน่อยเคิร์ฟ
ครับ ไม่มีครับเรือไวกิ้งจากกล้วยปิ้งยาสมางนะครับเอาไหมน้องเอาไหมเนี่ย
ไอ้บุก
เอาอีเหี้ยเอาอีสัตว์
ไอ้บุบ
แม่งกูไม่อยากจะเอามึงหัวเราะอะไร
เผา
มึงมึงย้ำทำไมวะไอ้บุบ
สวัสดีครับคุณทักษิณข้างหลังนี่ใช่อุ้งอิงกับภูมิธรรมหรือเปล่าครับได้ข่าวว่าออกยกคะแนนนี่
โอ้โห กูไปเลยอีสัตว์
ไปไหนไม่ได้เลยลุกยาก
กูไปเลยอีเหี้ยมึงยิงกับภูมิธรรม
ลุงเอครับผมกำลังขับรถอยู่ช่วยด่ารถคันหลังให้หน่อยเปิดไฟสูงหาพ่อมุงเหรอ
ลุกไม่ได้ มันลุกยาก
ลุงเคยดมตุดตัวเองไหมคะ
มันลุกยาก มันทึบยาก ไอ้ยี่นี่โคตรเบื่อเลย
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยดูแลตัวเองด้วยนะครับเอิญ
เฮ้ยขอบคุณมากครับที่เป็นห่วง
ส่วนเมืองสองตัวก็อย่าสะเร่อไปตากฝนล่ะ ลุงเอครับมีเกมภาคใหม่ของ
ครับ
Resident Evil เข้าครับอยากให้ลุงลองเล่นดูชื่อเกม
อ่า อ่า
Resident E นุชครับ
เนี่ยเลสเดดีนุชพ่อมึงเธอ
ไอเหี้ยไอเหี้ยไอลุงเอครับผมได้งานเพนผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์หอมดอกไม้เชิงสัญลักษณ์
ครับ ดอกไม้อะไรวะ
กูขายพวงมาลัยกลางสี่แยก
อืมดอกไม้เชิงสัญลักษณ์
มาตรา สิบสอง ผู้ใดมีการจัดให้เล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปีปรับ ห้าพัน บาท ลุงเอครับไวนิลที่ลุงสั่งทำว่าเบื่อไอเปาเสร็จแล้วนะครับให้ติดรอบเมืองเลยไหมครับ
ครับ กูเล่นไวนิลเลยทุกวันนี้อ่าดีเหมือนกัน
ผมรู้ละลุงหน้าเหมือนไร
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนหี
โอ้โห
อืม
ตรงชัดเจนโอ้โห
เกิดมาไม่เคยเจอพยูนสีเขียวดิ้น ห้าสิบห้า บวกคุงกับน้องเคสุดสวยหัวชื่อไรบุตร ลุงคางยาวกว่าควยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะไอ้คางยาวกว่าควย ไอ้นายลุกขึ้นมาตบลุงนี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงงานข้ามประเทศ
เอ ออะไรอ่ะ ขากูยังมีแค่นี้มึงบอกยาวกว่าเลย
เป็นกำลังใจให้หน่อยครับมีแข่งตกปลาพรุ่งนี้ครับผมติดตรงช่วงสาว
เฮ้ย สาวอะไรอ่ะ
สาวหน้าพ่อมึง นอนเป็นช่างเปล่าคะ
ทำไมอ่ะ
ช่างน่ารักลุงก็เป็นช่างหรอคะ
ใช่ค่ะจังน่ารัก
ช่างหีแม่มุงอะค่ะ
มึงดูดิ
ลุงเอครับลุงคิดว่าลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลใครชนะครับ
อะไรอ่ะ มึงดูมันดิ
โอเค